มันต้องปรับตัวครับ ถ้าคุณไม่ปรับตัวเนี่ยเราอยู่ไม่ได้ ฉันเป็นคนอย่างนี้เออขอเป็นคนอย่างนี้บางคนเนี่ยไม่เคยคิดจะปรับปรุงไม่เคยคิดจะพัฒนาตัวเองเลย ไม่เคย เคยพูดยังไงก็พูดอย่างนี้ เคยทำยังไงก็ทำอย่างนี้ สมัยหนึ่งสมัยก่อนผมบวชเป็นพระเนี่ยผมไปบิณฑบาตตอนเช้า หน้าฝนเนาะฝนมันตกดิ้นซอกแซกซอกแซก ไม่ใช่หนึ่งกับมันนั่งใส่บาตรอยู่นี่ ในขณะที่แกตักข้าวออกจากโถแกจะมาใส่บาตรนี่ มันก็ร่วง หมาก็ออกมาหากิน เล่ากระด้าหมาครับ ซุ่มสูนี่ฝนตกก็ออกหากินอยู่นะ หมาเนี่ยไม่รู้สึกนะครับ แต่โดนพระเต็มๆครับ ซุ่มสูนี่ฝนตกก็ออกหากินอยู่ เอาซุ่มสูนี่ก็ที่ล้วงข่อยน้ำตัว ว่าที่ฝาบาทโขกจังบาทอยู่ เออ เนี่ยแกคิดว่าฉันจะพูดยังไงก็ได้เนี่ยไม่คิดที่จะปรับปรุงวิธีการพูดของแกเลย ใช่ไหมซุ่มสูนี่ฝนตกก็ออกหากินด้วย นะ ผู้หญิงบางคนก็เหมือนกันผู้หญิงเนี่ยเวลาพูดนี่เข้าเนื้อตัวเองมากกว่าผู้ชายนะครับ นั่งรถไฟจากศรีสะเกษจะไปอุบล ผู้หญิงอายุยี่สิบสองปีเป็นสาวแต่ว่ามีลูกอายุหกเดือนเจ็ดเดือน นั่งรถไฟไป ที่นั่งมันหันตรงข้ามกันใช่ไหมครับมันนั่งตรงข้ามกันใช่ไหมครับ แกนั่งที่นั่งตรงข้ามแกเนี่ยก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งคุณลุงคนหนึ่งอายุห้าสิบจะหกสิบแล้วล่ะ สักพักหนึ่งแกก็เอานมให้ลูกกินผู้หญิงคนนั้นก็งามเด็กคนผู้งามเลยยิ้มสองปีเนาะเด็กน้อยมันก็คงไม่อยากมันก็เบือนหน้าหนีครับเบือนหน้าหนีนะครับอีนั่งนี่ก็คู่ลูกว่าที่นี่ กินเด้อถ้ามึงมากินพะยันนั่นกินแทนมึงในปะนะ มีความหวังไหมพี่น้องนะเพราะอย่างนี้มีความหวังนะครับนะ แล้วก็ไม่ได้พูดแค่ครั้งสองครั้งนะ เราอยู่สามสี่เทียหมดเนี่ย ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับเพราะฉะนั้นอดไม่ไหวลุกขึ้นยืนมาอีนั่งมึงตกลงกับลูกมึงดีๆด้วยวันนั้น ว่ามันสิกินเขาว่ากินเพราะว่ากูเลยหมอลงมาหาสถานีแล้ววันนั้น ไอ้แกก็คิดนะแกก็คิดต่ออยู่นะ เพราะฉะนั้นวิธีคิดวิธีพูดเนี่ยมันต้องปรับปรุง บางคนเนี่ยไม่คิดจะปรับปรุงการพูดเลยนะนึกอยากจะพูดอะไรก็พูด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราคิดซ้ำๆทำซ้ำๆเนี่ยมันกลายเป็นนิสัย พอเป็นนิสัยแล้วมันแก้ยาก มันแก้ยาก เพราะฉะนั้นพอมันแก้ยากปุ๊บเนี่ยเราจะทำไปโดยอัตโนมัติ ซิกมันฟรอยด์เนี่ย นักวิชาการทางด้านการศึกษาเขาบอกว่าหนึ่งวันคนเราจะมีความคิดอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ความคิดครับ ในหนึ่งวันทุกท่านจะมีความคิดอยู่ ห้าหมื่น ความคิดท่านลองนึกดูว่าถ้าเราความคิดของเราวันนั้นเนี่ยมันหนักไปทางด้านลบเนี่ยชีวิตเราจะพบเห็นอะไรบ้าง แต่ถ้าใครคิดได้ตั้งหลักได้ติดกระดุมเม็ดแรกได้เป็นความคิดด้านบวกเราก็จะพบแต่สิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นวิธีคิดเป็นต้นทางของทุกเรื่อง ความเสมอภาคทางเพศก็เช่นเดียวกันมันเป็นต้นทางทั้งหมดเลยถ้าเราคิดดีเราก็พูดดีครับคิดไม่ดีก็พูดไม่ดี คนขี้อิจฉาเนี่ยคิดขี้อิจฉาอิจฉาในทุกเรื่องนะครับ ถือดอกไม้จันทร์ไปขึ้นไปว่างทั้งเมรุครับ ไปเห็นพวงหรีดเขาแต่ระดับสวยงามคนใหญ่คนโตมาไว้อะไรนายกผู้ว่ามาไว้อะไรอิจฉาแม้กระทั่งคนตายครับ ถือพวงหรีดจะขึ้นไปวางเห็นพวงหรีดเขาเยอะไอ้ถือดอกไม้จันทร์ขึ้นไปวางเห็นพวงหรีดเขาเยอะคิดในใจครับอิจฉาปะโทก็ได้หลายแท้ การข่อยตายทีนี้คนมาให้หลายประเดี๋ยวมาเนาะ เห็นไหมอิจฉาได้แม้กระทั่งคนตายเพราะฉะนั้นวิธีคิดเป็นเรื่องสำคัญต้องปรับปรุงนะครับเห็นไหมสามแม่ครัวนี่เขาก็ต้องทำให้มันตรงกับเทรนด์เว้นระยะห่าง โลโก้มันเก่าใช้มาหลายสิบปีแล้วก็เปลี่ยนโลโก้ใหม่ครับนะ ให้ทันสมัยอยู่เสมอ